ป้าผักขะแยงพี่น้องเลย นี่ต้นงามๆเนาะน่ะบ้าโถ หอมมาดีผักขะแยงอ่อนๆเขียวๆอ่าแต่แม่น้องวิสิหาเก็บเห็ดแห้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตากแห้งไว้กินหน้าแล้งพี่น้องเลย หลายครับ มันยังบ่ทันได้ออกดอกสินะ หอมพี่น้องเลย งามมาดี หอม เกี่ยวเข่าไปก็ ถือเกาะผักกระแยงหอมตรวจตรวจอยู่ โอ้หายบากไงพี่น้องเลย ลุยเต็มที่อีกแล้วมันนี่กะ กกหยากระปุ่นนี่เอ้ยเจอบงกระเด็นเต้นเลาะเต้นลองพี่น้องเลย ต้นมีบงกระเด็นกะ นะพี่น้องปะสู้ๆไปน้ำกันพี่น้องเลย